สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ อยู่กันที่บ่อทรายแบงค์ทรัพย์ทรายทองครับมาดูบรรยากาศกันหน่อย โน่นครับพระเอกที่ไป ตะลุยชายแดนนั่นกลับมาแล้วนะครับสถานี SY 215C พุงกีฉีก ขณะปฏิบัติภารกิจนะครับเส้นทาง20 กิโล ก็เห็นบอกว่าไปได้10 กว่ากิโลครับพุ่งจีฉีกก็ต้องเอากลับมา เคมก่อน มาตรวจเช็คสภาพก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่ ว่ากันจากนั้นครับเสี่ยแบงค์ นี่ครับคนละครับ คนที่ไปอยู่ชายแดนก็คือคนนี้ครับ เสี่ยอุ้ย ขับคันเมื่อกี้นะ คราวนี้ก็โยกตำแหน่ง กลับมาถึงบ่อทราย ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ มาถึงบ่อทรายแล้วก็ ให้พิเศษ พลขับคันนี้ เอาไปเคมครับ มาถึงก็เปลี่ยนตำแหน่งก่อน พี่เสกเนี่ยเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการ เคม ก็ไปเคมบุกี้ก่อน บุกี้ฉีกเจอหินครับเจอหิน ระยะทาง20 กิโลไปได้10 โลเนี่ยไม่ธรรมดานะ เป็นบรรยากาศที่บ่อทรายครับ ช่วงนี้ก็จะพักงานชายแดนไว้ก่อนแหละ เคมเครื่องจักรให้พร้อม แล้วก็จะกลับไปลุยให้กับพี่ๆทหารตำรวจตระเวนชายแดนกันต่อไป นะครับร่วมกับทีมของพี่กันจอมพลัง นี่คือบรรยากาศในการผลิตทรายนะครับทรายสวยๆคุณภาพมาตรฐาน บ่อทรายแบงค์ทรัพย์ทรายทอง นี่คือหลุมที่ รองรับทรายมาจากเรือดูด ขึ้นก็มาผ่านตะแกรงสีส้มๆที่เห็นด้านหน้า น้ำกับทรายลงมาในหลุม เศษ ดินเศษหิน เศษไม้ที่ติดมาด้วย ก็ไม่สามารถลอดผ่านตะแกรงได้ก็ไปอีกทางหนึ่ง เจ้ายักษ์เขียวจอมพลังแล้วครับเรือดูดทรายของเสี่ยแบงค์ ทำหน้าที่ในการดูดขึ้นมา ตักจากหลุมครับเสี่ยอุ้ย เล่นหินมาเล่นหินเล่นไม้เล่นกอไผ่มาเยอะ นะครับ ก็ ครึ่งเดือนได้ วันนี้มาเล่นทรายหน่อย ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวครับ มายืนประจำบ่อ ตักจากหลุม โยนขึ้นไปนะครับ 2154-9 แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ SY 200C ครับพี่โกะ ลายนี้ก็จะ ประจำตำแหน่งบ่ออย่างเดียวเลย นะส่วนใหญ่ อยู่หน้าบ่อหน้าตาช่าง นะครับพี่โกะ ส่วนพี่ต้นครับอีกคันครับ 205H DPC คันใหม่ ป้ายแดงที่ไปตีคู่กับ เสี่ยอุ้ยเนี่ย ที่หลังจากจบภารกิจที่ สร้างสะพานให้กับ ทหารพราน ที่ชายแดนก็ ยกกลับมา แล้วก็ไป นู่นเลยครับไปที่ยกไปที่ขอนแก่น งานปรับภูมิทัศน์ หนองน้ำ ในจังหวัดขอนแก่น มีประมาณ100บ่อเลย สุดจัดครับ งานเข้ารัวๆเลย อันนี้ส่งผลบุญ จากการที่ไปช่วย นะครับพี่น้อง ตำรวจทหาร ตามแนวชายแดนก็ส่งผลให้ งานเข้ารัวๆแต่ว่า ช่วงนี้ นะครับที่บ่อจะไม่มีรถบรรทุกเข้าเพราะว่าฝนตกถนนเละ ทางเสี่ยแบงก์ก็เบรกสายบรรทุกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ถนนแห้งซะหน่อยเดี๋ยว เกรดเดอร์ทำถนนหนทางให้ดีๆ เดี๋ยวค่อยเข้ามา ฝนตกเมื่อไหร่ก็จะมีอุปสรรคอยู่ระยะทางประมาณ 300-400 เมตร ก็เพื่อความ สะดวก เพื่อไม่มีเหตุการณ์ติดลมนะครับจะได้วิ่งสบายๆก็ เบรกไว้ก่อน แต่ว่าในเรื่องของกระบวนการผลิต ก็ไม่มีหยุดแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องนี่ก็อย่างที่เห็นแหละ กองเท่าภูเขาแล้ว ถอยออกไป ถ้าถนนแห้งอากาศดีแดดจัด รถบรรทุกเข้ามารับ ก็ไปมีทั้ง รถบรรทุกของบ่อนะครับเทสต็อก ที่หน้าตาชั่ง แล้วก็ส่งตามแผ่นปูนต่างๆนะครับ มีทั้งรถลูกค้ามาซื้อ บริการทุกระดับประทับใจครับแบงค์ทรัพย์ทรายทอง บ่อทรายตั้งอยู่บ้านงิ้ว ตำบลยะวึกนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เข้าทางด้านหลังเกษตรพัฒนา บริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทย ก็คนแถวนี้ก็จะรู้แหละครับพี่น้องสายบรรทุกรู้ดี ส่วนไม่สะดวกมานะครับเราก็มีรถบริการนะ มีรถ ทั้งพ่วงหัวลาก10 ล้อ6 ล้อมีหมดเลย ก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์เสี่ยแบงค์เลยโดยตรงเลยนะครับ095 646 6962ย้ำ095 646 6962เบอร์เสี่ยแบงค์ ติดต่อ สั่งทราย เนี่ยโดยตรงเลย แล้วราคามิตรภาพด้วย บริการดีทรายสวยมาตรฐาน ข้างบนนู้นก็จะเป็นพี่สอนครับ พี่สอน ก็คนที่ขับแท็กเตอร์ ตอนที่อยู่ชายแดนนั่นแหละครับ เนี่ยทีมงานนี่ ระดับ ขั้นเทพทั้งนั้นเลย ทรายจะอยู่ในบ่อส่วนน้ำก็จะไหลมาเนี่ย ไหลมาเนี่ยแล้วก็วนกลับลงไปในบ่อคืนครับน้ำ ตักกันไม่หวาดไม่ไหวละ ยิ่งเรือ ดูดยักษ์เขียวจอมพลังด้วย แบ็คโฮนี่ถ้าไม่เจ๋งจริงท่านเผลอหลับแป๊บเดียว เต็มบ่อแล้วครับ บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวมุมนี้ขออนุญาตพักกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป หาทางข้ามไปมุมนู้นก่อน ไม่รู้จะโดดข้ามได้ไหมเนี่ย จะล่วงไหมเนี่ย โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ